สวัสดีครับคุณผู้ฟังที่รักครับ คอลัมน์กรองสถานการณ์นะครับซึ่งเป็นคอลัมน์ที่อยู่ในหนังสือพิมพ์ไทยโพสต์ฉบับวันที่3เดือนธันวาคมปีพุทธศักราช 2566 นะครับ ให้ชื่อว่ากังขาปราบหมูเถื่อน ลูบหน้าปะจมูกเศรษฐาโฟกัสแก้หนี้หลังดิจิตัลติดลม เนื้อหาใจความเนี่ยเริ่มต้นอย่างนี้นะครับ กรองสถานการณ์บอกว่าเพราะว่ายังอยู่ในกระบวนการรอกระทรวงการคลังส่งเรื่องให้สำนักงานคณะกรรมการกฤษฎีกาพิจารณาพรบกู้เงิน 500,000 ล้านบาทที่จะนำมาใช้ในโครงการแจกเงินดิจิทัลวอลเล็ต 10,000 บาท เพราะเหตุนี้แหละครับ ทำให้ปมร้อนเรื่องการแจกเงินดิจิทัลเนี่ยดูแล้วมันจะเบาๆลงไป จะกลับมาวูบวาบใหม่ก็ต่อเมื่อมีการส่งเรื่องให้กฤษฎีกาไปแล้วแล้วก็มีคำตอบกลับมา ความร้อนแรงของเงินดิจิตอล 10,000 บาทก็น่าจะคุกรุ่นขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งนะครับ เมื่อสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยโฟกัสของสังคมก็เลยหันไป ที่กรณีของขบวนการหมูเถื่อน และการไล่ล่านายชวลิตทองด้วงหรือว่าแป้งนาโนดซึ่งเป็นผู้ต้องขังหลบหนีที่กำลังเย้ยตำรวจเผยแพร่คลิปสั่นสะเทือนกระบวนการยุติธรรมอยู่ในขณะนี้ การปราบปรามขบวนการหมูเถื่อนเนี่ยเกี่ยวพันกับรัฐบาลของนายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีโดยตรง เพราะว่าเป็นหน้าที่ในการแก้ไขปัญหาที่สำคัญคือเป็นนโยบายของนายเศรษฐาที่ให้เดินหน้าจับปลาตัวใหญ่เอามาลงโทษให้ได้ ตั้งแต่ action ก่อนเดินทางสหรัฐอเมริกาหนก่อนที่แสดงปฏิกิริยาหงุดหงิดใส่พันตำรวจตรีสุริยาสิงหกมล ซึ่งเป็นอธิบดีกรมสอบสวนคดีพิเศษหรือว่า DSI อยู่ในขณะนั้น เศรษฐาเนี่ยตำหนิบอกว่าทำไมถึงแก้ปัญหาเรื่องหมูเถื่อนช้าทั้งๆที่สั่งการไปตั้งนานแล้ว จากนั้นไม่นานครับวันที่ 21 พฤศจิกายน เศรษฐาสั่งการผ่านพันตำรวจเอกทวีสอดส่องรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมให้ DSI เนี่ยไล่ล่าปลาตัวใหญ่ในคดีหมูเถื่อน รวมถึงคดีหุ้นสตาร์คและก็หุ้นมอ โดย deadline ว่าในกลางสัปดาห์นี้จะต้องได้ปลาตัวใหญ่ แต่ปรากฏว่ายังไม่ถึงกลางสัปดาห์ดีเลยครับการประชุมคณะรัฐมนตรีวันที่ 28 พฤศจิกายนก็มีมติย้ายพันตำรวจตรีสุริยาจากอธิบดี DSI เนี่ยไปนั่งเป็นรองปลัดกระทรวงยุติธรรมตามที่พันตำรวจเอกทวีในฐานะที่กำกับดูแล DSI เนี่ยเป็นผู้เสนอขึ้นมา หลายฝ่ายให้น้ำหนักไปที่กรณีของพันตำรวจตรีสุริยาน่าจะไปชนตอใหญ่เข้าให้แล้วนะครับหลังจากที่พาพนักงานสอบสวนคดีหมูเถื่อนเนี่ยบุกเข้าไปตรวจค้นสำนักงานใหญ่ของห้างดังห้างหนึ่งเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมาเป็นสาเหตุที่ทำให้กระเด็นตกเก้าอี้ไป สังคมยังกังขาฝ่ายบริหาร เรื่องการเปลี่ยนม้ากลางศึกเด้งข้าราชการที่กำลังสอบสวนเรื่องนี้อยู่น่าจะมีเหตุมาจากเพราะไม่กล้าชนกับขาใหญ่ที่ว่านี้ หรือไม่ก็พันตำรวจตรีสุริยาอาจจะทำงานไม่ทันใจไม่ได้ประสิทธิภาพเกี่ยวกับคดีหมูเถื่อนน่าจะเป็นแค่เศษเสี้ยวเดียวของเหตุผลในการเด้งไปเท่านั้นเองไม่ใช่ทั้งหมดหรอกครับ เพราะว่ามีอีกกระแสข่าวหนึ่งออกมาสักพักนึงแล้วนะครับว่าผู้มีอำนาจในกระทรวงเนี่ยอยากจะเปลี่ยนตัวอธิบดี DSI มาตั้งนานแล้วเพราะว่าอยากจะเอาคนของตัวเองอย่างพันตำรวจตรียุทธนาแพรดำรองอธิบดี DSI เนี่ยขึ้นมานั่งในตำแหน่งนี้แทน พันตำรวจตรียุทธนาเนี่ยมีความสนิทสนมกับคนในรัฐบาลชุดนี้มากนะครับเพราะว่าเป็นน้องรักของพันตำรวจเอกทวี โอนย้ายจากกองปราบมาอยู่ DSI พร้อมๆกันในยุคที่มีการก่อตั้ง DSI ขึ้นมา อย่างไรก็ตามเนี่ยนะครับการเด้งพันตำรวจตรีสุริยาในครั้งนี้เนี่ยเกิดขึ้นท่ามกลางความคลางแคลงสงสัยในหลายๆเรื่อง ทำให้รัฐบาลในเศรษฐาเนี่ยถูกปรามาสมากขึ้นกว่าเดิมนะครับว่าไม่สามารถปราบปรามกระบวนการหมูเถื่อนได้สำเร็จเพราะมีตัวละครสำคัญหลายภาคส่วนที่รัฐบาลไม่กล้าที่จะไปปะทะด้วย ไม่ว่าจะเป็นนักการเมืองอักษรย่อปอปาชอชิงสอเสือที่ร้อยตำรวจเอกเฉลิมอยู่บำรุงสสบัญชีรายชื่อของพรรคเพื่อไทยเนี่ยออกมาบอกใบ้หรือเอกชนยักษ์ใหญ่ต่างๆเหล่านี้ทำให้หลายคนเนี่ยเชื่อว่าสุดท้ายแล้ว action ที่เกิดขึ้นจะเป็นเพียงการลูบหน้าปะจมูกของรัฐบาลเท่านั้นเอง ในเมื่อรัฐบาลมีข้อมูล มีการเปลี่ยนตัวผู้รับผิดชอบไปแล้ว แต่ถ้าหากว่าลงเอยด้วยปลาตัวเล็กคำถามย่อมเกิดขึ้นแน่นอนนะครับว่าแล้วที่ย้ายพันตำรวจตรีสุริยาเพียงเพราะให้งานมีประสิทธิภาพหรือเพราะมีเรื่องอื่นที่มากไปกว่านั้นกันแน่ล่ะครับ ขณะที่โฟกัสของรัฐบาลตอนนี้ก็เหมือนเน้นไปที่ฐานเสียงของตัวเองอย่างคนรากหญ้าเมื่อช่วงสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยรัฐบาลพยายามที่จะตีฆ้องร้องป่าวเรื่องการแก้ไขปัญหาหนี้ทั้งในระบบและก็นอกระบบ เมื่อวันอังคารหลังจากประชุมครม.นายเศรษฐานั่งร่วมแถลงกับกระทรวงมหาดไทยกระทรวงการคลังและก็สำนักงานตำรวจแห่งชาติจุดพลุเรื่องการแก้หนี้นอกระบบให้เป็นวาระแห่งชาติ เศรษฐาถึงขั้นใช้คำว่าหนี้นอกระบบเนี่ยเป็น Modern World Slavery เป็นการค้าทาสในยุคใหม่ที่พรากอิสรภาพความฝันไปจากผู้คนในยุคสมัยนี้ โดยปัญหานี้เรื้อรังและก็ใหญ่เกินกว่าที่จะแก้ปัญหาได้โดยไม่มีภาครัฐเป็นตัวกลาง เมื่อวันพฤหัสบดีที่ 30 พฤศจิกายน นายกิติรัตน์ ณ ระนองซึ่งเป็นประธานที่ปรึกษานายกรัฐมนตรีในฐานะประธานคณะกรรมการกำกับการแก้ไขหนี้สินของประชาชนรายย่อยได้มีการจัดประชุมนะครับเพื่อเดินหน้าแก้หนี้สินสวัสดิการข้าราชการตำรวจและก็ข้าราชการทั่วไป ขณะที่ก่อนหน้านั้นเนี่ยนายกิติรัตน์เพิ่งจะประชุมร่วมกับกระทรวงการคลังและก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับเพื่อเดินหน้าปรับโครงสร้างหนี้กองทุนเงินให้กู้ยืมเพื่อการศึกษาหรือว่ากยศ.กันใหม่ เรื่องหนี้นอกระบบเรื่องหนี้กยศ.เรื่องหนี้สวัสดิการข้าราชการตำรวจและข้าราชการทั่วไปคนที่อยู่ในข่ายนี้ล้วนแล้วแต่เป็นผู้ที่มีรายได้น้อยทั้งสิ้น ซึ่งดูเหมือนว่ารัฐบาลจะให้น้ำหนักกับคนกลุ่มก้อนนี้มากๆนะครับคนกลุ่มนี้คือกลุ่มก้อนใหญ่ซึ่งหากว่าแก้ไขได้สำเร็จย่อมจะมีผลต่อฐานเสียงของพรรคเพื่อไทย ซึ่งที่ผ่านมาคนกลุ่มนี้แหละครับเป็นกลุ่มคะแนนเก่าของพรรคเพื่อไทยมาโดยตลอดเพิ่งจะโดนพรรคก้าวไกลเนี่ยดึงไปในการเลือกตั้งครั้งนี้ เป็นไปได้ครับที่พรรคเพื่อไทยเนี่ยพยายามจะดึงเอาคนกลุ่มนี้เนี่ยกลับมาโดยใช้เรื่องใกล้ตัวอย่างเช่นการแก้ไขปัญหาหนี้สินที่คนเหล่านี้ต้องการมากที่สุดเอามาใช้ในการดึงดูด ในเมื่อเรื่องแจกเงินดิจิตอลเนี่ยยังลูกผีลูกคนอยู่ก็ต้องหาประเด็นที่ใกล้ตัวประชาชนอย่างหนี้สินเนี่ยแหละครับเอามา action ซะก่อนนะครับ